ตักให้เพื่อนๆดูครับผม โอ้ เก็บมาได้กินละเก็บมาได้กินละ เป่ากันเป่าเป่าไอกัน ปัดโท เนี่ยครับผมจะใจจนทานมดนะครับดูครับชิ้นนี้อือหือ สวัสดีครับป้ามนะครับครัวเมืองรถม้า เพื่อนๆวันนี้มีวัตถุดิบของเด็ดครับ ทีนทีนทีนเดี๋ยวมาดูครับนี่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 กล้องมาดูครับ โอ้ทอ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  ทีนวัว ชุดทั้งชุดเลยครับนี่คอมันครับเขาห้องว่าอย่างไรขาวัวเนาะ วันนี้เขาจะทำข้าวขาวัวครับผมเพื่อนๆดูครับเดี๋ยวจะจกมาถ่ายดูไงเหรอหน้าผมลองดู <laughs> อันนี้มันน่าจะส่วนต่อกันเนี่ย นะครับ ข้าวขาวัวเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับไป นี่ครับทุกคนผมจะคั่วเครื่องเทศก่อนครับแกนหอมป้อม พริกไทยเม็ดครับ สื่อถึงนั่นนะนี่ โอยกักอบเชยครับ โอยกักอบเชยครับนี่ แล้วก็อันนี้ยำโหซื้อเป็นชุดอีมาครับ ใส่เข้าไป คั่วให้หมดครับ นะ รอคั่วครับผม นี่ทุกคนเห็นแล้วครับ เม็ดหอมป้อมเริ่มแตกแล้วกินเริ่มมาครับผม เดี๋ยวจิพอก่อน เออเริ่มฮอดเริ่มอุ่นเริ่มอุ่น เอออุ่นอุ่นมาละอุ่นอุ่นมาละ คั่วเอากินมาครับเพื่อนๆที่แต่จะเอาไปต้มเลยก็ได้นะครับแต่มันบ่หอมครับเขาขอกินหอมๆครับ สูตรใครก็สูตรใครสินะเปิ่นบอกจะนั่น นะครับคั่วไปเรื่อยๆครับทุกคน ต่อไปนะครับเปื้อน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 เนี่ย นี่ครับ น้ำตาลปี๊บครับ นี่ โอ้นี่หลงบันหลง <laughs> เอาไปเจียวครับ คั่วกับน้ำมันครับ ถ้าชอบหวานก็ใส่นักๆนะครับถ้าไม่ชอบหวานก็ต้องใส่นักครับผม ผมไม่ค่อยชอบหวานก็ได้เอาหมกอีกับปอครับ คั่วกับน้ำมันไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปเทใส่ในหม้อต้มครับ ให้สีมันออกครับ นี่มันแบบสีน้ำตาลสวยๆครับเพื่อนๆสวยๆนี่ครับทุกคนเครื่องเทศตะกี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ นี่ครับที่เขาคั่วไว้ตะกี้ครับใส่เข้าไปครับผม นะครับแล้วก็ล้อครับผมล้อน้ำเดือดเดี๋ยวเขาใส่ขางัวลงไปครับ นี่ทุกคน เกลือเม็ดครับ เกลือเม็ด อู้ชัดๆหน่อย มันแมงห่อเกีย <laughs> นี่ครับที่มันแถมมาในชุดเครื่องตุ๋นนะครับน่าจะเป็นเกากี้ครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ มีหน่วยนี่ด้วยครับมันแถมมา ใส่เข้าไป ผงพะโล้ครับใส่เข้าไปยี่ห้อก็ได้ครับ ไก่จนไก่แจ้ไก่ปลาไก่ตั้งได้หมดครับยี่ห้อก็ได้ครับ แล้วก็ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับทีเด็ดของเขาครับผม ลงไปเลยครับโทษโทษโทษใหญ่ขนาดบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม แล้วก็แหมข้อน้อยสองข้อครับใส่เข้าไป อดทอแล้วก็ต้มละไว้เลยครับสามชั่วโมงครับเดี๋ยวมาปะกันครับทุกคน ต่อไปก็ ซีอิ๊วดำหวานครับแน่ แค่นี้แหละครับเพื่อนๆรออย่างเดียวเขียวลูกป่อแป๊บ นี่ทุกคนน้ำเริ่มเดือดครับ กำลังเริ่มต้นนะครับเนี่ยพอกับปัดโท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  ป้าโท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  สุดยอด ต้มไว้นี่ครับ คอมันครับดอกปัดโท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  สุดๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนแหมอันอยู่ไหนนะ ซอก่อนนี่ครับปัดโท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 เต็มปากเต็มปาก พอเถอะเพื่อนๆแหมสามชั่วโมงครับต้มมันนี้ก่อนน้ำมันก้นมันด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันติดก้นหม้อทำไมครับไม่ละเสียเลยนะครับ หอมมากตอนนี้เครื่องเทศออกแล้วครับทุกคน ไปปรุงรสกันเลยครับผงปรุงรสเข้าไปซอสปรุงรสครับ นี่ครับทุกคน แล้วก็ ซอสหอยครับ เอาละครับพอครับผม ทุกคน ย้ายเตามาอยู่ลุ่มนะครับแล้วผมก็ลืมทำยางครับ <laughs> ใบเตยครับผม ใส่เข้าไปครับ ลืมตลอด <laughs> เป็นยังครับใส่ที่หลังได้อยู่ <laughs> นี่เปลี่ยนจากเตาแก๊สมาเป็นเตาถ่านครับเพื่อนๆที่เดิมครับผม แต่เปลี่ยนเมนู ให้ทุกคนมาดูกันครับได้ยินเสียงแล้วครับเดือดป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 ด เอาฝาวางก่อน ตักให้เพื่อนๆดูครับผม โอ้ เก็บมาได้กินละเก็บมาได้กินละ เป่าก่อนเป่าเป่าไอก่อน ปัดโท เนี่ยครับผมจะใจจนทานหมดเนี่ยครับดูครับชิ้นนี้อือหือ นี่ทุกคน ตุ๋นมาเรียบร้อยครับ
มันจะเอาอะไรบ้างครับเนี่ยเอาอะไรบ้าง
มาให้เอฟซีเชฟเชฟอูครับ พกใส่ถ้วยครับผม ห้ามไปได้โอ้โหห่อนนะ เชฟอูไว้
เดี๋ยวผมเอาอะไรมาก่อน
จะเป็นกับข้าวนะจะกับข้าวแล้วพอแล้วเนี่ย นี่ครับเชฟอูของเขาครับ
ทั้งเปื่อยทั้งนุ่ม
เออ
น่าจะชุ่มคอนะครับ
นี่นี่นะ อันนี้แม่นนะนี่ อ๋อ ผีหม้อผีหม้อ
ดำดำลงด้วยดิบอกครอบคลุม
กลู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 กกูหรอ
ไปดำไปเป็นอะไรด็อกเตอร์ เขาเรียกอะไรด็อกเตอร์เขาเรียกอะไร
ไอ้ยัง
เป็นเหล้าโอเคเหรอ น้ำเปล่าใส่กัน เด็ดเด็ด
ไข่ไข่ว้างยังไม่หู้เลยครับ
โอ้นี่เด็ด เออวางแผนกันดี
อ๋อสาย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 
เออ
ดำ
มาได้ถ่ายด้วยกันหลายคลิปแล้ว
เนี่ยผมทำอะไร
ไม่ทันยังนี่
นี่ครับผู้หมวดของเราครับผมเออผอมไปก็เพื่อนๆพอเห็นหลายคลิปแล้วดิ
มันครับ
อืมเอ็นแก้วเด้งๆเอ็นแก้วเด้งๆห่อเนาะ
พอหรอก
นี่น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มนี่
โอ้ย ระวังหน้าผม ดูดิแหนบคุณจะหมดแล้ว
ขอโทษขอโทษ
ล้ำได้นะ
กินกับน้ำไงน้ำลำไย
โอ้
วันนี้มาร้านเสียต้อยครับมาเจ๊กินหมูหันนะครับกิน
มาครับกินข้าวด้วยกันครับ
ยัง อ่ะเออ
กินน้ำลำไยด้วยกัน
เดี๋ยวก่อน
มาได้กินละข้าวอะ แปลงมาจะกินกับข้าว ตั้งจื่อคลิปไว้ก็ข้าวหน้าขาวัวเมียมีข้าวสักเม็ด มา มาดูเนาะ
รอรอแข่งบอลหน่อย โอ้แข่งบอลหน่อย
บ้านกันสมัยนุ่มเนาะ
แสงหัวมันแสลมแล้วเอาขอละ เอาหัวมันแสงหัวมันเคยหัว
นะ ถุงเนื้อมา เอาแล้ว
ว่ากินไงเชฟอู เออ
เด็ดเด็ดเด็ด
มีข้าวสวยอ่ะ
ล้ำได้นะเพื่อนๆมันต้องเป็นละกับเขาอะเป็นกับแกมดีกว่า
ก็ชิมยังครับ
<laughs> ปึ้งวะ มาครับ มากินน้ำซ่าด้วยกันครับเพื่อนๆ
เป็นเนี่ย
เพ่อะไรเพ่ น้ำจิ้ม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 ครับน้ำจิ้มครับ อันนี้เชฟผู้ของเขานะครับแต้มเดียวในเป็นเชฟวันนี้เป็นนักบอลนะครับ เตะบอลไปได้ครับน้องวันนี้
ยิ้มตายครับ โคตรอิด
กินกับน้ำสานะน้ำสา กำแรกปีว่าอย่างเงี้ยกับเข้า ไปไปมาได้กับเข้าแบบนี้กับหยอดเข้าเลยนะ
ล้ำแต่นะ
นี่ครับทุกคน วันนี้แหมเมนูแล้วครับ ไอ้ครับกำแรกอย่างเงี้ยเข้าขาวัวครับ กลายเป็นหยอดเข้าขาวัวครับ <laughs> มา ครับผมวันครับ น้องไปได้มาถ่ายคลิปหลายคลิปแล้วนะครับเพราะว่าไปสอบที่ตำรวจครับ อ่ะพี่คลิปครับ
ขอทุกคนฝากติดตามครัวมืองรถม้าเลยนะครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์รับบ้านไปคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมครับ
ครับ